สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นะก็จะมาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะอ่า การไปเที่ยวประเทศตุรกีเหมือนอ่าถูกปล้นหน้าบาร์เนาะค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งนัทก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์อ่า จริงๆเนาะค่ะที่นัทเจอมาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งเป็นเหตุการณ์แบบว่าช็อกมากๆเลยค่ะพี่น้อง อ่าเกิดขึ้นกับนัทกับครอบครัวแฟนเนาะค่ะ เอ่อ ซึ่งนัทนะไปเที่ยวประเทศตุรกีบัดนี้อ่า กินอาหารในโรงแรมคือแบบว่าเราอยู่สิบมื้อเนาะค่ะเรากินซุมื้อซุมื้ออาหารมันก็เดิมๆเราก็เลยแบบว่ารู้สึกเบื่อน่ะค่ะแฟนกับครอบครัวอ่าแฟนน้องชายแฟนเนาะค่ะ ก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าเบื่ออาหารกินอาหารข้างในนั้นบ่ค่อยได้ก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เลยอยากกินข้างนอกบ้างก็เลยพากันไปทานอาหารร้านอาหารคนจีนเสร็จแล้ว เราก็ไปอ่าเที่ยวบาร์ต่อบัดนี้ในบาร์นั้นก็จะมีนักร้องสี่คนเนาะค่ะพี่น้องเขาก็จะร้องเพลงอ่าของประเทศนั้นประเทศนี้นะคะแล้วก็ร้องเพลงประเทศเขาเจ้าเองประเทศตุรกีแล้วก็เต้นสไตล์ตุรกีเนาะค่ะพี่น้องมันก็ม่วนก็สนุกดีค่ะในบาร์นั้นเนาะค่ะซึ่งอ่าถามว่าทุกคนดื่มบ่ก็ดื่มค่ะพี่น้องแฟนน่ะก็ดื่มเนาะค่ะน้องชายก็ดื่มน้องสะใภ้ก็ดื่มนัทก็ดื่มคือกันแต่ว่านัทบ่แม่นนักดื่มเด้อจ้ะแต่ว่านัทดื่มเพราะเป็นพิธีเพราะว่าไป holiday ถ้านัทบ่ดื่มมันก็น่าเกลียดไปเนาะค่ะพี่น้องก็ไปกับ อ่าญาติแฟนนำค่ะพี่น้องจ๋านัทก็ดื่มแค่ค็อกเทลค็อกเทลแค่สองแก้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็บ่ได้กับว่าเมาอิหยังมากมายเนาะค่ะเพราะว่า ถ้านัท ดื่มหลายกว่าหั้นนัทจะเมาเนาะค่ะเพราะว่านัทบ่ค่อยบ่แม่นนักดื่มนะคะพี่น้องแล้วก็นานๆทีมาดื่ม อ่าเท่าที่นัทอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะอยู่บ้านอยู่นี่นัทก็บ่ดื่มอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าถ้านัทไปออกไปข้างนอกไปทานอาหารกับหมู่กับเพื่อนคนไทยนัทก็ยังบ่ดื่มเลยจ้ะนัทก็ดื่มแค่โค้กเนาะค่ะแต่ว่านัทจะดื่มเฉพาะนัทไป holiday กับครอบครัวกับแฟนเสียเป็นเพราะพิธีเนาะค่ะนัทก็ดื่มแค่ค็อกเทลแค่สองแก้วแค่แก้วเดียวนัทก็ ย้านเมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่สองแก้วนี่ อ่าขัดน้องสะใภ้บ่ได้เนาะค่ะก็เลยดื่มไปสองแก้วเนาะค่ะแต่ก็ยังมีสติดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาที่นี่พอแต่ดื่มไปจนฮอดห้าทุ่ม ในในบาร์นั้นเนาะค่ะก็ม่วนสนุกเฮฮากัน บัดนี้พอแต่ออกจากบาร์นั้นอ่าน้องชายแฟนก็เลยเอิ้นแท็กซี่ เอิ้นแท็กซี่บัดนี้ก็พากันทุกคนก็เลยขึ้นแท็กซี่นึกว่าแต่เอิ้นแท็กซี่กลับโรงแรม นัทก็ดีใจว่าสิได้กลับโรงแรมสิได้ไปพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าที่ไหนได้บ่แม่นน้องชายแฟนผัดบอกแท็กซี่จอดเนาะค่ะขึ้นแท็กซี่แป๊บเดียวแล้วก็ให้แท็กซี่จอด อ่าบัดที่นี่ก็ไปต่ออีกบาร์หนึ่งซึ่งบาร์นี้ชื่อว่าทิฟฟี่บาร์เนาะค่ะพี่น้องทิฟฟี่บาร์ บัดนี้ก็ ร้านบาร์เนี่ยเขาสิติดไฟเป็นหลอดสีชมพูเขียนชื่อว่าเบลฟาสต์เนาะค่ะอยู่หน้าบาร์เนาะค่ะพี่น้องมาที่นี่ อย่างเฮาเนี่ยอย่าง Natta อย่างแฟน Natta เนี่ยเป็นเป็นคนนอร์เทิร์นไอร์แลนด์แม่นบ่ค่ะพี่น้องที่อยู่เบลฟาสต์อยู่แล้วเนาะค่ะซึ่งเห็นป้ายเบลฟาสต์แบบนั้นเขาเจ้าก็แบบว่าอุ้ยคนบ้านเฮาตัวนี้หยังประมาณนี้นะก็เลยอยากเข้าบาร์นั่นนะคะพี่น้องก็เลยพากันแวะไปใจ Natta ก็บ่อยากไปแต่ว่า Natta ขัดบ่ได้เพราะว่าน้องสะใภ้กับน้องชายพาเข้าก็เลยเข้าไปนำกันเนาะค่ะบัดนี้เข้าไปก็ตอนแรกก็โอเคค่ะพี่น้องจ๋าเขาก็มีแบบว่าเอ่อคาราโอเกะนะคะแบบร้องเพลงคาราโอเกะกันประมาณนั้นเนาะค่ะบัดที่นี่อ่า ก็มีแบบว่าพนักงานในร้านน่ะอ่าย่างเข้ามาหาเอ่อกลุ่ม Natta นะคะพี่น้องมาถามแบบเครื่องดื่มว่าดื่มหยังประมาณนี้เนาะค่ะตอนแรกก็ถามอยู่จ้ะ บัดนี้น้องชายก็สั่งเบียร์สั่งเบียร์ขวดหนึ่งน้องสะใภ้ก็สั่งอ่าค็อกเทลไปแก้วหนึ่งแฟนน่ะก็เบียร์ขวดหนึ่งเนาะค่ะส่วน Natta Natta สั่งโค้กเนาะค่ะพี่น้อง Natta บ่ดื่มแค่สองแก้วจากบาร์อันก่อนนั่น Natta ก็ อก Natta ก็พอเพียงพอเนาะค่ะ Natta ก็บ่ดื่ม Natta ก็เลยสั่งแค่โค้กกับลูกชาย Natta โค้กคนละแก้วกับลูกชายเนาะค่ะนั่นแหละค่ะที่เฮาสั่งเนาะค่ะ หลังจากนั้นพอแต่เฮาสั่งแล้วเขาเอามาแล้วเอามาให้เฮาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่บ่บ่โดนซ้ำเฮาพอแต่จิบเนาะค่ะเขาขนแบบว่าเอ่อแก้วน้อยๆค่ะพี่น้องประมาณหกแก้ว มัน Natta บ่รู้ว่ามันเป็นเหล้ามันเป็นอิหยัง Natta บ่รู้มันเป็นแบบว่าแก้วน้อยๆจอกน้อยๆค่ะพี่น้องแล้วก็เป็นสีออกเข้มๆ Natta บ่รู้ว่ามันคืออิหยังเนาะค่ะพี่น้อง อ่าทีนี้เขาเจ้าก็เลยบอกว่า อ่าอันนี้สำหรับลูกค้ามาใหม่ ซึ่งเอามาต้อนรับลูกค้า อันนี้คือฟรีบ่ได้คิดตังค์หกจอกนี่บ่ได้คิดตังค์อันนี้นะอันนี้คือแบบว่าคนในบาร์น่ะขนมาให้ บอกว่าฟรีน้องสะใภ้ก็ดื่มบัดนี้น้องสะใภ้ก็เลยบอกให้ Natta ดื่มว่าฟรี Natta ก็เลยว่ามันคืออีหยังฉันบ่กล้าดื่มดอกฟรีได้ฉันก็บ่ดื่มฉันบ่เคยดื่มก็เลยว่าจั่งซี้นะฉันบ่เคยดื่มตัวนี้ฉันบ่รู้ว่ามันคืออีหยังว่าซั่นน่ะ เบิ่งมันก็คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบ เหล้านะคะพี่น้องเหล้าชนิดหนึ่งนะคะพี่น้องประมาณนั้น อ่าทีนี้ แฟนน่ะก็ดื่มอยู่น้องชายก็ดื่มน้องสะใภ้ก็ดื่ม บัดทีนี้ถามว่าเมาแรงบ่ก็บ่เมาแรงดอกก็มีสตินะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮาก็รู้ตัวเฮานะว่าเฮาสั่งอิหยังแหน่นะคะ บัดทีนี้ก็ดื่มไปดื่มจนเบิด เขาเจ้าประมาณว่าขนมาอีกรอบสองว่าฟรีไม่คิดตังค์ว่าซั่นน่ะ ให้ฟรีว่าซั่นน่ะ บ่บ่คิดเงินบ่ชาร์จเลยว่าซั่นน่ะนั่นล่ะแต่ว่าน้องสะใภ้น้องชายก็โบกมือว่าบ่บ่บ่ว่าบ่บ่ไหวหกแก้วนี่เพียงพอแล้วประมาณนี้คล้ายๆว่าเขาเจ้าแบบยัดเยียดคะยั้นคะยอให้เฮาน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าซึ่งเฮาก็คิดว่าฟรีสมเขาเจ้าคล้ายๆเขาอ่าเฮาก็คิดว่าฟรีคือเขาเว้าน่ะค่ะพี่น้อง บาดที่นี่อ่าเขาเจ้าก็เฮ็ดกับโต๊ะอื่นคือกันเฮ็ดกับโต๊ะอื่น เพราะว่าเห็นเขาเจ้าขนขนทยอยทยอยทยอยแบบว่าคล้ายๆว่ามอมเฮาให้เมานะคะพี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะ บาดที่นี่บ่ดนอ่านักก็ได้ยินเสียงโต๊ะทั้งข้างเนาะค่ะโวยวาย อ่าเรื่องค่าเครื่องดื่ม ตอนแรกนักก็บ่รู้ดอกว่าเขาโวยวายเรื่องค่าเครื่องดื่ม นักก็คิดว่าแต่กินเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะกัน เนาะค่ะ แต่มันบ่แม่นทะเลาะกันกับอ่าผู้ชายที่ว่ารับออเดอร์คนในร้านพนักงานในร้านเนาะค่ะ ซึ่งมันก็จะมีแบบว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะคะ เวลารับออเดอร์ก็จะพิมพ์ในหันในโทรศัพท์อ่าข้อมูลหยังในหันเบิดนะว่าสั่งหยังสั่งหยังประมาณนี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะเวลาเขาเจ้าเอาหยังมาเขาเจ้าก็สิลงในโทรศัพท์นั้นเบิดเลยนะคะพี่น้อง มาที่นี่ก็ทะเลาะกันกับอันผู้ชายเสื้อลายนั่นคนในร้านเนาะค่ะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเกือบตีกันพี่น้องโวยวายเสียงดังลูกค้าก็โวยวายเสียงดังคือกันว่าฉันบ่ได้สั่งคือจังต้องคิดตังค์นำประมาณนี้เนาะค่ะ บัดนี้ <coughs> บัดนี้อ่าโต๊ะนี้โวยวายเสร็จแล้ว โต๊ะทั้งข้างนัดติดกันกับซุมนัดนั่งนั่นก็โวยวายขึ้นมาอีกสองผัวเมียนั่งเขาเขาเจ้าก็บ่ได้เมาแฮงนะจ๊ะพี่น้องเขาเจ้าก็มีสตินะคะเพราะว่านัดกันเขาไปอยู่ในหันนัดก็บ่ได้ว่าเมาเด้อจ้ะพี่น้องนัดก็มีสติเด้อจ้ะ นัดก็อ่าสงสัยว่าเอ้าเขาเจ้าเป็นหยังคือโวยวายสองโต๊ะโวยวายเนาะค่ะพี่น้องจ๋ากับบอกผู้ชายเสื้อลายคนเดียวกัน เนาะค่ะ อ่ากะเถียงกันไปเถียงกันมา เกือบตีกันคือกันแม่หญิงกับผู้ชายนั่นเกือบตีกัน เกือบได้มีเรื่องกันเนาะค่ะ ทั้งอันผู้ผัวเขาเจ้าก็นั่งแบบว่าเฮ็ดจังซี่นะว่า ฉันผิดอีหยังฉันบ่ได้แบบว่าสั่งของมากิน อ่าคุณคือจังแบบว่าลงไปในหันคิดเงินในหันแล้วคุณขนมาว่าคุณบอกว่าฟรีฉันก็กินติคุณว่าฟรีเนาะคุณบ่ชาร์จเงินฉันก็กินติแต่ว่าคุณคือจังชาร์จเงิน ทางผู้ชายนี่ก็เลยเถียงกลับคืนทางบอกผู้ชายว่าฉันไม่รู้เธอเป็นคนสั่งหยังประมาณนี้นะว่าจังซั่นจังซี่เว้าอย่างอื่นแอบอ้างอย่างอื่นไปนะพี่น้องนั่นแหละค่ะเขาเจ้าก็เลยว่า ฉันงงกับเธอมากเลยว่าเธอบอกฉันว่าฟรีต้อนรับแขกมาใหม่แต่ทำไมเธอคิดตังค์ประมาณนี้นะคะเราบอกผู้ชายเสือลายในร้านมันก็บอกไปทั่วทีปทั่วแดน มันบ่ยอมรับกับสิ่งที่มันเว้านะคะพี่น้องแล้วแถมค้นมาค้นมายัดเยียดจะม่อมม่อมให้ลูกค้าเมาประมาณนั้นนะคะแล้วก็คิดเงิน นั่นแหละค่ะโวยวายจนแม่หญิงนั่นแบบว่าเกือบซัดแล้วเกือบซัดเกือบตีกันนะคะ มาที่นี่ โต๊ะข้างหลังอีกบัดนี้โต๊ะข้างหลังนัดอีกโวยวายอีกบัดนี้ เอานัดก็เลยว่าเอาแล้วเกิดอีหยังขึ้นคือจัง อ่าค่าเครื่องดื่มคือจังมีปัญหาแบบคล้ายๆว่าตอนแรกคิดว่ามันโอเคค่ะพี่น้องฟังเพลงฟังคาราโอเกะก็โอเคบัดนี้เอาไปเอามาหลายโต๊ะมันโวยหลายโต๊ะโวยวายค่ะพี่น้องโวยวายเรื่องค่าเครื่องดื่มเรื่องเดียว อันเดียวกันเนาะค่ะ Natta ก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวแล้วโตเฮาเด้สิเป็นจั่งใดโตเฮามันโอเคบ่ทางน้องสะใภ้ว่าโตเฮาทรงสิโอเคดอกเพราะว่าเฮาจำได้ว่าเฮาสั่งอีหยังแล้วอีกอย่างมันขนมาให้เฮาก็ว่าฟรีบ่ได้คิดตังค์ บ่เป็นหยังดอกโตเฮาเฮาจำได้ว่าเท่าใดเท่าใดประมาณนี้นะน้องสะใภ้ก็เลยบอกประมาณนี้อะค่ะเพราะว่า Natta ก็บ่ได้ดื่มเนาะค่ะมีแค่แฟน Natta ก็สั่งแค่สองขวดเบียร์สั่งสองครั้งเบียร์สองขวด น้องชายก็สั่งสองครั้งเบียร์สองขวดน้องสะใภ้ก็สั่งสองครั้งค็อกเทลสองแก้วเนาะค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็มันขนมาให้หกจอกนั่นก็คือมันบอกว่าฟรีบ่คิดตังค์แล้วมันจะขนมาให้อีกยัดเยียดให้อีกแต่ว่าน้องชายน้องสะใภ้โบกมือว่าบ่เอาเพราะว่าพอแล้วว่าซั่นน่ะฉันบ่ได้สั่งเธอบ่ต้องขนมาให้ฉันฉันพอแล้วนะคะพี่น้องคล้ายๆว่าจะมอมให้เฮาเมานะคะนั่นล่ะค่ะบัดที่นี่ตอนแรกน้องสะใภ้ก็ว่าโอเคเพราะว่าเขาบ่ได้คิดตังค์ บัดที่นี่พอแต่ดื่มไปแล้วเนาะก็อยากกลับบ้านเพราะว่ามันเที่ยงคืนมันแบบว่าประมาณเอ่อออกจากบาร์น่ะมันก็ห้าทุ่มเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มาต่อบาร์ที่สองก็คือทิฟฟี่บาร์มันก็เอ่อ ตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองพี่น้องตีหนึ่งกว่าๆบัดที่นี่พอแต่เฮาบอกเขาว่า เช็คบิลว่าซั่นน่ะสิกลับแล้ว พอแต่เขาเจ้าเช็คบิลมาแล้ว น้องสะใภ้ก็เลยไล่เบิ่งไล่เบิ่งอ่าสิ่งที่แบบว่าเฮาสั่งมาเฮาสั่งกินมีอิหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ไล่เบิ่งก็มีของแฟน Natta ก็สองขวดของอ่าน้องน้องน้องชายก็สองขวดของน้องสะใภ้ก็สองแก้วอ่าแล้วก็ของ Natta ก็โค้กแล้วก็ลูกชาย Natta ก็โค้กเนาะค่ะสองแก้วแค่นั้นเองแล้วก็น้ำเปล่าน้ำขวดหนึ่ง Natta สั่งเนาะค่ะ ซึ่งมันก็ ราคาเนี่ยเฮาฮู้ว่ามันเท่าใดเนาะค่ะมาที่นี่ มันชาร์จมากเกินนะคะพี่น้องมันชาร์จมากเกิน มันชาร์จมากเกินไปเอ่อมันชาร์จเหล้าที่มันขนมาให้นะคะที่มันบอกว่าฟรีนะคะพี่น้องมันชาร์จอันนั้นนำทั้งที่มันบอกว่าฟรีบ่คิดตังค์บ่คิดตังค์จักบาทมันบอกเฮาตอนแรกนะที่มันขนมาให้เฮานะคะ นั่นล่ะค่ะแล้วก็มันก็ เอาอีหยังบุใส่ลงไปนำอ่าคิดเพิ่มอีกที่เฮาบ่ได้สั่งนั่นคิดเพิ่มอีกพี่น้องคือแบบมั่วมันมั่วใส่มั่ว น้องสะใภ้ก็เลยบ่พอใจน้องสะใภ้ Natta ก็อยากเมาอยู่อยากเมาแต่ว่ามีสตินะคะพี่น้องเพราะว่า Natta ก็รู้อยู่ว่าเออเมามีสติกับมีบ่มีสติมันมันเบิ่งออกนะคะพี่น้องจ๋าน้องสะใภ้ว่าเอ้ย บ่ได้นะเนี่ย ถึงว่าล่ะทำไมโต๊ะอื่นเขาถึงโวยวายน้องสะใภ้ก็เลยวาจั่งซี้เนาะบัดนี้